เมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น มันไม่ได้เป็นเพียงสัญญาณจบการแข่งขันเท่านั้น แต่ยังเป็นเสียงสะท้อนของความฝันทั้งใบที่พังทลายลง อินโดนีเซียในฐานะแชมป์เก่าและทีมเต็งของซีเกมครั้งนี้ ต้องกระเด็นตกรอบทั้งที่เอาชนะเมียนมาได้ 3-1 นี่คือช่วงเวลาที่แทบไม่มีใครอยากเชื่อ สกอร์บอร์ดแสดงชัยชนะของอินโดนีเซีย ชัยชนะอยู่ในสนามแต่โชคชะตาและการคำนวณของตารางคะแนนกลับทำลายทุกแผนที่วางไว้จนสิ้น นี่จึงเป็นช่วงเวลาที่ภายหลังทุกคนอธิบายด้วยคำเดียวกันว่า ไม่คาดฝันช็อกและเจ็บปวดหัวใจ ก่อนซีเกมจะเริ่มต้นบรรยากาศรอบทีมอินโดนีเซียเต็มไปด้วยความมั่นใจและความภาคภูมิใจ พวกเขาเป็นแชมป์จากครั้งก่อนมีนักเตะมากประสบการณ์ผสมกับดาวรุ่งไฟแรงและเหนือสิ่งอื่นใดคือความหวังของทั้งประเทศที่แบกรับไว้บนบ่า สื่อโซเชียลมีเดียและกูรูฟุตบอลต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อินโดนีเซียอย่างน้อยต้องเข้าถึงรอบรองชนะเลิศ และหลายคนถึงขั้นมองเห็นภาพการคว้าเหรียญทองอีกครั้ง แต่ฟุตบอลคือกีฬาที่พร้อมจะล้มล้างการคาดการณ์บนกระดาษซ้ำแล้วซ้ำเล่า และนี่คือทั้งเสน่ห์และความโหดร้ายของมัน เกมสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มกับเมียนมา คือศึกเป็นตายของอินโดนีเซียพวกเขาต้องการชัยชนะและต้องการจำนวนประตูให้มากที่สุด เมื่อนักเตะก้าวลงสนามความกดดันปรากฏชัดบนใบหน้าทุกการจ่ายทุกการเข้าสกัดและทุกจังหวะยิงเต็มไปด้วยความรีบร้อนและความกระวนกระวาย อินโดนีเซียเปิดเกมบุกอย่างดุดัน ครองบอลแทบทั้งหมดและสามารถทำประตูแรกได้อย่างรวดเร็ว เสียงเฮในสนามดังสนั่นราวกับทุกคนเชื่อว่าทุกอย่างกำลังกลับมาเข้าที่เข้าทางอีกครั้ง แต่เมียนมาไม่ยอมแพ้ง่ายๆพวกเขาเล่นด้วยความกล้าและใช้โอกาสที่มียิงประตูตีไข่แตกทำให้เกมกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ประตูนี้เป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยของอินโดนีเซีย ความกดดันเพิ่มขึ้นทุกนาทีความกังวลของนักเตะก็ทวีคูณแม้กระนั้นอินโดนีเซียยังตั้งหลักได้ยิงเพิ่มอีก 2 ประตูและปิดเกมด้วยชัยชนะ 3-1 บนผิวเผินนี่คือภารกิจที่สำเร็จ แต่ในความเป็นจริงนี่คือชัยชนะที่ไม่สมบูรณ์ ทันทีที่ผลการแข่งขันจากอีกสนามถูกประกาศออกมา ความเงียบงันก็ปกคลุมทั้งนักเตะ โค้ชและแฟนบอลอินโดนีเซียการคำนวณทุกอย่างชัดเจนอินโดนีเซียตกรอบเรียบร้อยแล้ว ภาพที่เห็นคือบางคนนั่งทรุดลงกับพื้น บางคนมีน้ำตาคลอ และบางคนจ้องมองไปข้างหน้าด้วยสายตาว่างเปล่า นี่คือภาพที่เจ็บปวดที่สุดสำหรับทีมแชมป์เก่า หลังจบเกมไม่นานโลกโซเชียลก็ลุกเป็นไฟแฟนบอลอินโดนีเซียโดยเฉพาะกลุ่มที่ขึ้นชื่อเรื่องความดุเดือดและอารมณ์รุนแรงซึ่งถูกเรียกว่า คนป่า ระเบิดความโกรธออกมาในคอมเมนต์ เต็มไปด้วยความโมโหความผิดหวังการกล่าวโทษและถ้อยคำรุนแรงบางคนด่านักเตะบางคนโจมตีทีมงานสตาฟและอีกไม่น้อยพุ่งเป้าไปที่ทั้ง 4 ทีมในกลุ่มเดียวกันพวกเขาเชื่อว่านี่ไม่ใช่แค่ผลการแข่งขันธรรมดาแต่คือแผนการคือความอยุติธรรมและคือสถานการณ์ที่ผลักแชมป์เก่าให้ตอกรอบอย่างไม่เป็นธรรม มีคอมเมนต์จำนวนมากบอกว่านี่คือซีเกมที่เต็มไปด้วยข้อกังขามากที่สุด บางคนเขียนว่าอินโดนีเซียทำหน้าที่ของตัวเองในสนามแล้ว แต่ผลการแข่งขันของทีมอื่นกลับพรากสิ่งที่ควรจะเป็นของพวกเขาไปบางคนถึงขั้นกล่าวหาว่ามีการตกลงกันลับๆระหว่างบางทีมเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามต้องการแม้จะไม่มีหลักฐานใดๆแต่สำหรับแฟนบอลที่อัดอั้นอารมณ์นี่คือช่องทางในการระบายความโกรธ ขณะเดียวกันก็ยังมีเสียงที่สุขุมกว่าออกมาเช่นกันพวกเขามองว่าหากอินโดนีเซียแข็งแกร่งจริงก็คงไม่ต้องมาลุ้นผลนัดอื่นในเกมสุดท้ายพวกเขาย้อนเตือนว่าในรอบแบ่งกลุ่มมีหลายเกมที่อินโดนีเซียเล่นได้ไม่ดีพอและแต้มที่หลุดมือไปในวันนั้นกลับมาสร้างผลกระทบอย่างหนักในวันนี้แต่ท่ามกลางเสียงโวยวายในโซเชียลเสียงเหล่านี้กลับถูกกลบจนแทบไม่ได้ยิน ที่น่าสนใจคือแฟนบอลจากชาติอาเซียนอื่นๆก็เข้ามาร่วมถกเถียงบางคนแสดงความเห็นใจต่อความผิดหวังของอินโดนีเซียขณะที่บางคนใช้โทนเสียดสีว่านี่แหละคือฟุตบอลไม่มีใครชนะได้ตลอดไปหลายคนยกตัวอย่างว่าทีมอื่นๆในอดีตก็เคยตอกรอบแบบไม่คาดคิดเช่นเดียวกันและอินโดนีเซียเองก็ต้องยอมรับความจริงนี้การถกเถียงจึงไม่ใช่แค่เรื่องของเกมเดียวหรือทีมเดียวแต่ลุกลามไปถึงภาพรวมและจิตวิญญาณของทัวร์นาเมนต์ทั้งหมด หากมองในมุมฟุตบอลอย่างแท้จริงความล้มเหลวของอินโดนีเซียเกิดจากหลายปัจจัย ทีมไม่ได้ขาดคุณภาพแต่ขาดความสม่ำเสมอบางเกมมีความผิดพลาดในเกมรับบางครั้งใช้โอกาสเปลืองและหลายจังหวะตัดสินใจพลาดภายใต้ความกดดัน ภาระขององค์การเป็นแชมป์เก่าอาจถ่วงความเป็นธรรมชาติในการเล่นของนักเตะโดยไม่รู้ตัว สำหรับเมียนมาแม้เกมนี้จะจบลงด้วยความพ่ายแพ้แต่ผลงานของพวกเขากลับได้รับคำชื่นชมมากมาย พวกเขาเล่นโดยไม่หวั่นเกรงทีมใหญ่ และพิสูจน์ว่าลงสนามมาเพื่อสู้จริง ไม่ใช่แค่ลงมาให้ครบโปรแกรมประตูที่ทำได้และความมุ่งมั่นตลอดเกม เป็นสัญญาณชัดเจนว่าฟุตบอลอาเซียนไม่มีทีมใดอ่อนแออย่างแท้จริงอีกต่อไป ซีเกมครั้งนี้จึงกลายเป็นทัวร์นาเมนต์ที่พิเศษ เพราะแทบทุกวันมีผลการแข่งขันที่สร้างความประหลาดใจ ทีมใหญ่ต้องเผชิญแรงกดดันมหาศาล ขณะที่ทีมรองบ่อนกล้าฝันไกลการดกรอบของอินโดนีเซียคือจุดสูงสุดของความพลิกผันเหล่านี้ และเป็นเหตุการณ์ที่จุดประกายการถกเถียงไปทั่วทั้งภูมิภาค เมื่อเวลาผ่านไปความโกรธอาจค่อยๆจางลงแต่เหตุการณ์นี้จะถูกจดจำในฐานะจุดเปลี่ยนสำคัญในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอินโดนีเซีย มันคือบทเรียนที่ย้ำเตือนว่าความสำเร็จในอดีตไม่ใช่หลักประกันของอนาคต และทุกทัวร์นาเมนต์ต้องเริ่มต้นใหม่จากศูนย์ หากอินโดนีเซียสามารถเรียนรู้จากความพ่ายแพ้ครั้งนี้ได้ บางทีความล้มเหลวครั้งนี้อาจกลายเป็นรากฐานของความสำเร็จในวันข้างหน้า ท้ายที่สุดชัยชนะ 3-1 ของอินโดนีเซียที่ในวันอื่นอาจเป็นเหตุแห่งการเฉลิมฉลอง กลับกลายเป็นชัยชนะที่ว่างเปล่า ความโกรธของแฟนบอลสงครามคอมเมนต์ในโซเชียลและความฝันที่พังลงในสนามหลอมรวมกันเป็นเรื่องราวที่ทั้งน่าจดจำและเจ็บปวดของซีเกมครั้งนี้ เรื่องราวที่ย้ำเตือนว่าฟุตบอลไม่ใช่แค่เกมของประตูแต่คือเกมของอารมณ์ความหวังและความฝันที่แตกสลายและบางครั้งชัยชนะก็อาจเจ็บปวดยิ่งกว่าความพ่ายแพ้เสียอีก